สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาใส่เบ็ด เบ็ดปลาเนาะ เหยื่อเป็นฮวก แต่ว่าเป็นฮวกตาย จักมันสิกินหรือบ่กินดอก ลองเบิ่ง เดี๋ยวสิ ที่แรกว่าสิเอามายุงเบ็ดให้เบ็ดลอยเนาะ บัดฮวกก็เลยตาย บัดนี้ก็เลยบ่ได้ลอย นี่เด้อพี่น้อง ถ้ามันบ่ตายมันก็สิลอยเต้นดอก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 จังซี้ แต่ว่านี่มันตาย จักมันสิกินหรือบ่กิน ลองเบิ่ง แต่ว่ามันก็บ่ได้จมพี่น้อง ฮวกก็ได้ แต่ว่ามันหันบ่ติด ใครแต่บ่ได้ไปลักใส่พี่น้อง ใส่อยู่หนองนาเจ้าของ ยุคโควิดต้องหากินเอง เงินเยียวยาก็บ่ได้นำเพิ่นดอก ซ่อยเหลือเจ้าของพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เด้อมื้อแลง เดี๋ยวสิพามายามเบิ่ง ใส่เบ็ดเก้าหลัง คอใหญ่สิบ่พาฮวกแล่นมาเนาะบาดนี้ ใส่ห่างกันแหน่จักหน่อย มื้อนี้ได้มือกล้องใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อตัวมันบ่ทันตายมันสิเต้น มันใกล้สิตายแล้วล่ะ มันหัวคอเพิ่นมาเนาะ ก็เหม็นแหน่จักหน่อย กินใช้ได้เลย ก็วางหางมัน ฮะน่ะจะสิเต้นดอกแดกดอกแดกดอกแดก นั่นๆๆๆเห็นบ่พี่น้อง น่ะน่ะ ฮวกก็สิดิ้น เป็นที่รอตารอใจ เบ็ดเก้าหลัง แล้วไปแล้วสี่หลัง สิใส่ นี่ใส่มันอ้อมหนองสา เอาเด้อ สิรอดหรือสิ เอ้ย สิรอดหรือสิร่วง หากินง่ายแท้เพิ่นว่า ตลาดเขาบ่ได้ขายของดอกค่ะ แต่สิใส่ซ้ำนี่ได้กิน ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง เดี๋ยวใส่ไว้นั่นแล้วก่อนเทื่อเดียว แดด 5 โมงแลงแล้วยังแดดอยู่ ฮวกก็ฮวกขอเพิ่นมา นำเอื้อยเพิ่นอยู่หม่องเฮ็ดงาน โอ้ บ่สิพันกันซะล่ะ บ่ถือไป สิพันกันอยู่บ่ฮะ เหลือสี่หลังหนึ่ง เบ็ดกะดอกเบิดละ มีแต่สิหักเบิดละ เอ้า ขาดซ้ำ โอ้ย จนว่าเปื่อย เบ็ดก็ได้ สี่ตัว โอ้ สี่หลัง นำมาเลยมือกล้อง เฮ็ดง่ายแท้ เฮ็ดง่ายปานนี้บ่ทนได้กินได้ขายดอก ค่ะพี่น้องสำหรับมื้อวานนี้เฮาได้มาใส่เบ็ดไว้เนาะ กับมื้อนี้ก็สิมายาม สงสัยจะติดปลาอยู่พี่น้อง ดิ้นดอดๆเลย ปลาหยังเนาะ โอ้ เบ็ดเสียซะเนาะ โอ้ย ได้อยู่ค่ะพี่น้อง ได้ปลาตะเพียน ได้ปลาตะเพียนพี่น้อง เบ็ดก็มานอยู่ตัวนี่ หวก เป็นหวกตายเนาะพี่น้อง เป็นเหยื่อ เป็นหวกตาย ถ้าหวกเป็นนี่สิได้ปลาค่ออยู่บ่จัก อันนี้มายามแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ลืมเอาคุมา ได้ปลาตะเพียน โอ้ โอ้ เบ็ดก็สิหัก พอเบ็ด ถอดจังได๋เนาะบาดนี้ ปลาตะเพียน เดี๋ยวเอาใส่ถังไว้ก่อน ม้วนนี้เป็นเหยื่อ สงสัยกุ้งกินเบิดพี่น้อง บ่เหลือเลย บ่เหลือเลย งั้นเราก็เก็บเบ็ดนะครับ เก็บเบ็ดไว้ เดี๋ยวมื้อแลงจะมาแก้มือใหม่อีกเทื่อนึง กู้เบ็ดก่อน เป็นเหยื่อ ตัวนี้ก็ไม่เหลือเลยครับ ตัวนี้เหยื่อก็บ่เหลือเลยค่ะ ไม่เหลือเลย ไม่เหลือเลย เมื่อวานใส่อยู่ทั้งเบิดเก้าหลังเนาะ ใส่เบ็ดเก้าหลัง คืนบ่ได้ลงมายาม นอนแสบนอนนัวหลาย นี่ก็เบ็ด เหยื่อเบิด เหยื่อเบิดคือกัน เหยื่อหมดครับ สาม นี่ก็เบิดเช่นกันพี่น้องเอ๋ย เป็นฮวกตายเนาะ ก็เลยบ่ดึงดูดปลามากิน มันเป็นเหยื่อนิ่ง เหยื่อนิ่งบ่คือเหยื่อเป็น มันบ่เป็นที่ดึงดูดล่อตาล่อใจ สอง สี่ ห้า แล้วอีกสามหลัง นี่ล่ะค่ะเพิ่นว่า ให้ปลาตัวหนึ่งกินคาบหนึ่งก็เบิด ให้ปลาตัวหนึ่งกินหนึ่งครั้งก็หมด แต่ถ้าให้เบ็ด ไปหาปลา สอนวิธีหาปลา แต่ว่าจะได้กินไปตลอดชีวิต ถ้าบ่ขานเด้พี่น้อง เบ็ดเก้าหลังได้ปลาตัวหนึ่ง เดี๋ยวมื้อแลงจะลองไปซื้อฮวกใหม่ จะไปซื้อฮวกที่มันเป็น จะบ่ให้ตาย จะเอาฮวกเป็นมาใส่ลองเบิ่ง เดี๋ยวจะแก้มือมื้อแลง มื้อนี้ได้ตัวหนึ่งกะ ถือว่าโอเคอยู่ ปลาตะเพียน เบ็ดเก้าหลังได้ปลาหนึ่งตัว ใส่แหละ มึงกิน มึงกินจังไง โอ้ย วิศบเลินเบิด เก็บบ่ล่ะ เก็บบ่ เก็บบ่ ก็ปลดยากแท้ล่ะ อย่าตีนติล่ะ สิเอาออกให้นี่ นี่นะ เก็บไว้เนาะ มื้อแลงมาใส่อีก บ่ได้ตาบอดเด้อพี่น้อง ปกติดีทุกอย่าง ปลาตะเพียนหนึ่งตัว ไปทอด มันส่วนมากปลานี่จะก้างหลาย